กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ก็นะครับผมก็มาอยู่กับแก๊งเอิร์ธ V2 นะครับผมเราจะมาเปิด Battle Pass แบบพรีเมียมในมูลค่า 59,000 เราก็รับครับอันนี้สามารถเลือกได้แบบใดแบบหนึ่งนะเราจะแบบเอาเป็นแบบบวกการันตี 8 เลยแล้วกันนะครับก็จะได้มาแล้วนะครับผม2ใบ2ใบปุ๊บมาก็ดีทั้ง100ชิ้นอยู่ในประกอบในนี้หมดแล้วนะครับโอเคนะผมเราก็จะมาเปิดเงินก่อนนะผมเงินก็คร่าวๆก็จะได้อยู่ที่ประมาณแสนเยอะนะรอบนี้146,000 BP นะครับผมเนาะจำนวนยอดเงินมาดูการ์ดกันนะครับผมว่าเราจะได้อะไรนะครับนี้ขอ8เก็บไว้ก่อน8 8มีคำว่า8พอมาแล้วก็มาเปิดการ์ดก่อนเลยนะครับผมวันนี้ขอเปิดการ์ดรวมๆไปก่อนนะครับผมเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม GangEarthV2 ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมเนาะช่วงนี้ก็จะมีโจรระบาดเยอะแยะนะครับผมในกลุ่มนะครับผมเนาะในกลุ่มของ FC Online นะไม่รู้กลุ่มไหนไม่รู้ผมโดนไปหนึ่งไอ้สองคนแม่งหน้าม้าเอาง่ายๆเลยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะผมว่าเฟซมันชื่ออะไรนะไอ้มันบล็อกผมไปแล้วแหละแต่ผมก็อ่ะโอเคยืนหยัดเล่นใหม่มั่งแบบไม่ได้แบบเหมือนแบบรู้สึกแบบท้อแท้ท้อแท้นะครับผมมาเราจะมาเปิดใบการ์ดใบนี้กันก่อนนะ6 ถึง 8นะผมเป็นการ์ดเลมาริกครับผมใบแรกครับผมไอเสของเดียวไม่ดีนะไม่ได้6ได้ไม่ได้8ไปครับผมอีกใบนึงครับผมไปรอบนี้นานนิดนึงนะเพราะว่าจะได้การ์ดตัวดีไปครับผมมีไฟอ่ะสปอตไลท์บราซิลครับผมเฮ้ยไอ้นี่นี่ว่า ไม่ใช่ปอดไซด์อ่ะ โอ้กาเบรียลเจซูสนะครับมาครับผมมาอีกใบหนึ่งตอนนี้อีก2ใบนะผมเนาะอันนี้3 ถึง 8ได้ยากมากแน่นอนนะอันนี้ก็การันตี100บวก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 นะแต่ว่าไม่รู้จะได้อะไรขอบวก8แล้วพอตัวอะไรก็ได้นะเพื่อมีความหวังแห่งสปิริตนะครับผมไปครับผมไปคำว่าที่ปอปานะ ไอเสจะมาไหมเส6ครั้งขนาดนี้มีไฟใหญ่แน่นอนนะไปครับผม ไฟใหญ่มาบวก4ไปครับท่านมาถ้าเปิด
Battle Pass เกลือไหม
เกลือนะครับผมเกลือมาอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจมึงนะครับผมอยากเติมก็เติมนะมึงอยากไม่เติมก็ไม่เติมนะครับผม มาอยู่ที่ตัวมึงไม่อยู่ที่อะไร นั่นแหละ การเปิดยังไงครับผมเปิดมันก็กดเปิดไปดิมันใครมันจะได้อะไรก็ได้ไปนั่นแหละเนี่ยแหละมันก็ มาครับผมอังกฤษครับผม CB ครับผมเฮ้ยสปอตไลท์ โอ้โหนึกว่านี่มาผมอันนี้ขอการันตีบวก8แบบโดนตัวแบบโจ๊ะโจ๊ะนะโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ
พี่ครับพี่ครับเปิดการ์ดยังไงให้ได้ล้านล้านครับผม
อ๋อ มึงก็กดเปิดไปแหละแล้วมึงก็เติมแค่นั้นแหละมึงก็จะได้ล้านล้านอ่ะหลายๆใบอ่ะเติมหลายๆครั้งก็ได้หลายใบอยู่มีสิทธิ์ลุ้นหลายใบนะครับผมมันไม่อยู่ที่อะไรหรอก มันเป็นก็แล้วเป็นดวงนะก็คนส่วนใหญ่มันไม่ได้เล่นเขาก็เปิดให้มันได้ดีกันแต่คนที่เปิดเสาร์อาทิตย์เป็นไงรู้เกลือ หลังเปิดวันธรรมดาวันพุธแล้ววันพฤหัสดูนะ แหละเขาวิจัยหมดแล้ว ว่าพวกมึงเปิดไงกันยังไงวันไหนกัน บางคนแม่ง ไม่ต้องเปิดตอนบ่ายสองบ่ายสามเฮ้ย CF อะไรวะ โอ้โห
เดฟิต
อ่ะเอาไปเล่นได้อยู่ โอเคครับผมมาการ์ดอีกใบหนึ่งนะผมขอล้านล้านอ่ะ1 ล้านล้านได้ไหมขอ1 ล้านล้านได้ไหมนะครับผมเนาะเปิดยังไง
พี่ครับพี่ครับแล้วถ้าไม่อยากเปิดได้เกลือทำยังไงครับ
ก็ไม่ต้องทำอะไรหรอกมันอยู่ที่เขาเรียกว่าอยู่ที่ดวง ID ว่าลงทุนน้อยลงทุนเยอะขนาดไหนส่วนผมก็ ไม่เยอะนะผมก็เกลือผมรู้ตัวเราอย่าไปฝันเฟื่องนะผมว่าได้1 ล้านล้านไอคนที่แม่งได้เป็นล้านล้านเขาเติมกันกี่บาทเข้าใจเปล่านั่นแหละไปดูและไอคนพวกไอที่แบบว่าโกงนะ แหมซื้อกงซื้อกลางเอากลางคนนี้ กูสามารถนี่ได้นะแบบโอเคนะครับผมกูไม่น่าเชื่อถือนั่นแหละมึงอยากเชื่อถือแบบไอ้ตัวอะไรก็ไม่รู้แหมอยู่บางบอนกรุงเทพแหมอีกคนนึงอยู่นู่นภาคใต้โถจำหมดแล้วเกลียดเหนื่อยไปครับ โหไม่ไฟอะครับผม ออนแลนด์โอ้โห CB คุณมันไม่นี่วะ ไม่ CF วะก็จบแล้วนะครับผมกับ Battle Pass แบบพรีเมียมนะ ได้การันตีบอกแปะมาทั้งหมด4ใบนะครับผมนะใบท็อปก็นี่ของใบล่าง แสนล้านไม่คุ้มเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม GangEarthV2 นะครับผม
ถ้าไม่กดเป็นยังไงครับ
อ๋อก็มึงก็จะไม่ได้ดูอย่างเงี้ยหรอกก็ไม่เห็นน่ะก็ต้องกดสิแค่นั้นแหละ ครับผมฝากไว้ให้คิดครับ